สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมศึกจ้าวมวยไทยสอสมัย รอบแรกช่อง3ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.เปิดหัวความมันคู่แรก4พลังกับบุตรีแก้มือล้างตาขาใจกันมาที่สนามมวยเยาวชนของทัพอากาศ ดอนเมือง ก่อนหน้านี้นะ4พลัง กระดูกยังไม่เยอะ เข่าแข็งแรงนะครับอยู่กับพี่กุ้งคมเพชรลูกพระบาท เจอกับบุตรีสบุญวีฤทธิ์ คราวที่แล้วเนี่ยบุตรีไปแทน ไม่ต้องชั่ง ปล่อยไปต่อยเลยไปแทนนะครับไปแทนตอนบ่ายตอนเย็นเนี่ยไม่ต้องชั่งปล่อยไปต่อย แล้ววันนั้นเนี่ยขึ้นไปสี่พลังเป็นต่อแล้วต่อยไปค่อยๆแพ้ค่อยๆแพ้ไป วันนี้แก้มือล้างตากันมาอีกทีเปิดมาบุตรีเป็นต่อ 5-4 คู่นี้ ทรงสไตล์จะคล้ายๆกันบุตรีก็เข่าในเหนียวดึบสี่พลังก็เข่าแข็งแรงนะครับเข่าแข็งแรงเปิดมาบุตรีสบุญมีฤทธิ์ ซึ่งบรรยากาศดีแน่ แต่ว่าน่าลองมา เปิดหัวความมันคู่แรกมา 5-4 ลองมาก่อนลองมานะครับคู่ที่2ก็แก้มือล้างตาขาใจกันมาจากสนามมวยปทุมธานีนัดเปิดสนามมวยปทุมธานีวันนั้นที่ มวยไทยพันธมิตรมวยวันจันทร์สัญจรไปที่ปทุมธานีเนี่ย จักกิจกับทางด้านของเพชรน้องบีวันนี้มีเข็มขัดแชมป์รุ่น100 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันด้วย ฝีมือเจอกับฝีมือแล้วจัดทั้งคู่เลยผมบอกให้ จักกิจ เบอร์ต้นภาคใต้ ครบเครื่องหลากหลายลีลาผิวนะครับ IQ สมองดีหมดทุกอย่าง เพียงแต่ว่าตัวจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งแล้ววันนี้เปิดมาเป็นต่อเหมือนเดิมคราวที่แล้วก็เป็นต่อเยอะด้วยเป็นต่อแพงด้วย นะเพชรน้องบีตอนนี้ย้ายมาซ้อมอยู่กับรถสวยจ่าเจตที่เพชรบุรี ทางด้านของเพชรน้องบีเคยชนะมาไฟที่ผ่านมา เดินห่มเข้าไปห่มเข้าไป แล้วก็พลิกชนะปลายๆวันนี้เปิดมาจากกิจ19จากกิจเข้าไปก่อนชื่อมันใหญ่ตัวมันจะเล็กกว่าตัวมันจะเล็กกว่านะครับจากกิจเข้าไปก่อนได้ราคาก็แต่งตัวออกตัวเอานะครับแล้วก็คู่เอกสุวัฒน์เล็กกับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์อันทร สุวัฒน์เล็กล่าสุดไปชนะที่เชียงรายพลิกชนะเหล็กก้ามา วันนี้ต่อกับเกียรติศักดิ์เกียรติศักดิ์ก็ต้องบอกว่ายังไม่แพ้ใครสดมากๆสดเหลือหลายเลยเกียรติศักดิ์ วันนี้มาต่อยเป็นคู่เอกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เกียรติศักดิ์รุ่นน้องกระดูกการผ่านมวยเป็นรองและเปิดมาเป็นต่อ นะทางด้านของสุวัฒน์เล็ก นี่คือด่านอันตรายของเกียรติศักดิ์เลย ด่านอันตรายของรุ่นน้องๆที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่ารุ่นน้องๆที่ฟอร์มสดขึ้นมาเนี่ยมาเจอทางด้านของสุวัฒน์เล็กเนี่ย ตกบันไดหมดแหละรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีปะทะเบอร์ใหญ่ๆมาทั้งนั้นนะครับเป็นมวยซ้าย เปิดเกมท้าดวลชวนแรกชวนทะเลาะแล้วได้ลุ้นปลายๆนะครับได้ลุ้นปลายๆวันนี้สุวัฒน์เล็ก ลองก่อนได้น้ำนะครับลองก่อนได้น้ำแล้วก็คู่ที่4เพชรนาวีกับฟ้าคำลาวเพชรนาวีนี่ก็สดเหมือนกันเพชรนาวีนะครับก็ต้องบอกว่าสดเหมือนกันนะครับเพชรนาวีเดี๋ยวนะเพชรนาวีเนี่ยที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใคร เพชรนาวีต่อยในพลังใหม่ที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะ ประมาณ18ไฟแล้วมั้งไฟนี้ไฟที่19ประมาณ 2-3 ปีแล้วล่ะยังไม่แพ้ใครทั้งภูธรแล้วก็นครบาลเพชรนาวีสดมากๆนะครับชื่อยังไม่ใหญ่ แต่ฟอร์มสด นะเป็นตัวยืนในรายการนะครับเพียงแต่ว่าช่วงชกกระดูกการผ่านมวยเนี่ย จะเป็นรอง ทางด้านของฟ้าคำรามฟ้าคำรามก็คือจิ้งจอกดงตัวนี้สูงยาวใหญ่เหมือนนาบิวอะ สูงจัดเลยแหละ สูงเหมือนนาบิวสูงจัดเลยสูงเกิน180เซนติเมตรอะแล้วเข่าแหลมเปียบเลย เข่าแหลมเปียบเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าน่าหนักใจแทนทางด้านของเพชรนาวีน่าหนักใจแทนนะครับทางด้านของเพชรนาวีนะครับ ก็ เปิดมาฟ้าคำรามต่อ 5-4 ฟ้าคำรามเข่ามันดุดันมากๆอ่ะฟ้าคำรามเข่ามันดุดันมากๆนะก็ เป็นอีกคู่นึงที่วัดดวงเลยผมบอกให้คู่นี้นะครับเป็นอีกคู่ที่วัดดวงไปฟ้าคำรามก่อน 5-4 นะครับเข้าฟ้าคำรามไปก่อนนะครับเผลอๆดีไม่ดีมีแทงมีโอกาสแทงถึงน็อกเลยเวลามันแทงลิ้นปี่แทงเจ็บเจ็บจี๊ดเลยแหละผมบอกให้เข่าแทงเจ็บนะครับคู่ที่4ฟ้าคำรามนะครับแล้วก็รอบที่2ชอบคุณพลเอิร์ธ ไอเพชรทองคำตอมสีเก่าเกมกระดูกดีมาเคลื่อนไหวมาทำร่างกายไปแล้วไฟที่ผ่านมาล่าสุด นะไอ้นี่ต่อยมาเยอะมากต่อยมาไม่ต่ำกว่า300อ่ะ300อยู่ข้างหลังเลยคุณพลเอิร์ธเจอกับทางด้านของลักดินแดงนะครับไปที่ทางด้านของเพชรทองคำทองมสีหรือว่าคุณพลเอิร์ธออกพันเมืองนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบของเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้นะครับที่นำมาฝากทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ